เพลง Dynamic Dynamite Dynamic พ่อไง หนูอาจจะเน่าเข้าไปเลย
สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับ
สวัสดีค่ะ
PaPha Channel แล้วนะคะ
วันนี้นะคะ PaPha ก็จะพาไปติ่งเขาเนี้ยนะคะ เราจะมาทำ reaction เพลง Dynamite ของบังทันกันค่ะ
หรือ บี ที เอส ค่ะ ก็ก่อนที่เราจะไปรู้จักบังทันนะคะ เราต้องมารู้จักบังทันก่อนค่ะ
อ่า
ก็ไอ้ก่อนก่อนที่เราจะไปฟังเพลงหรือไปทำ reaction ต้องมารู้จักบังทันก่อนค่ะ
เออ ก็บังทันนะคะ ก็มีสมาชิกทั้งหมด เจ็ด คนค่ะ เดบิวต์ตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม นะคะ ก็คนที่หนึ่งนะคะก็คือพี่ม่อนค่ะ คิมนัมจุนนะคะ เป็น leader ของเราค่ะ คนที่สองนะคะก็คิมซอกจินค่ะ พี่จินพี่ใหญ่ของวงนะคะ คนที่สามค่ะ มินยุนกิหรือชูก้านะคะ คนที่สี่ค่ะ จง จงโฮซอเออ
โจโฮซอก
หรือพี่โฮของเรานี่เองนะคะ คนที่ห้านะคะก็คือจีมินค่ะ ปาร์คจีมินนะคะ แล้วก็คนที่หกค่ะ คิมแทฮยองค่ะ หรือวีนะคะ แล้วก็คนสุดท้ายค่ะ มาร์คเน่ทองคำของเรา จองจองกุกค่ะ
โอเค พอเรามารู้จักสมาชิกในวงแล้วนะคะ ต่อไปเราก็ไปดูกันเลยค่ะ
Let's go
โอ้ยสุดเลยจ้ะแม่ เขินตามทำไมมือถือไม่ได้ยินเสียงวะอ๋อ
ทำไมไม่ได้ยินเสียงวะ อ๋อ
อุ้ยน้องกล้วยมาเนี่ย
อุ้ยน้อง หืมรอยสักนั้น
โอ้โหหล่อเกินไปปะเนี่ย
หืม
เฮ้ยหล่อเกินไปปะเนี่ย อ๋อแบบสมัยวัยหนุ่มไงในแบบ
อืม
ในยุโรป นี่นี่เขาเรื่องจริงของตัวเองมาเลยปะเนี่ยหนังสือเนี่ยโอ้เทเพเทเพ
อืมหนังสือตัวเองเพลงตัวเองมันแกได้ไหมอ่ะ โอ
โอ้
้
พี่หล่อเกิน พี่เป็นตัวอะไรวะ ไอ้เหี้ยดูดิแล้วกินทำวิดีโออ่ะสนใจแหละอ๋อเนี่ยอยู่นี่ไงโอ้ย
อื ม
ลูกแม่
โอ้ยอยากได้อย่างนั้น
โอ้ย โอ้ยใจไม่โอ้พี่พ่อเป็นหล่อจริง
ใครยืนอยู่ข้างหลังอ่ะพี่โอปะเอาพี่ก้า
พี่กาโอ้โหเอ้ยบาสเขาชอบไง
อืม
ชอบอ่ะโอ้ยน่ารักมาก เฮ้ย
คือฟังไปไม่รู้เรื่องเลย โอ้ย อืม
ชอบอ่ะอ๋อเนี่ยค่ะเนี่ย ได้ทำไม เมื่อกี้พี่ใส่วิกวิกเหรออ๋อไม่ใช่หมวก
ไม่ใช่เว
เชี่ยพี่โฮมมึงดูดิ
พี่โอหล่อตัวเองโอ้ยพี่ติงคือแบบ
ถ้าเปิดหัวนะ
เออหืม
ถ้าไม่ก็ตาย
โอ้
เฮ้ย
ย
อ๋อลายเต้นอะไรเงี้ยแล้วตามถอดมาอยู่กับพี่ปะ
โอ้ยถอดเสื้อ โอ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้
เชี่ย
โอ้ my god
อ๋อ my god
โอ้ ย
เฮ้ยสวยมาก นางเอกแหละด้วย
แกเจ๊ก็รู้แกมีในคลิปจากเรื่องไงอีนางแม่มีสองคู่แล้วนะ
เออมีกุ๊กวีกุ๊กวีโอ้เต็มอ่ะ นี่น่ารักอะแบบขี้เล่นมากอะลูกเนี้ย
เออ โอ้ย
อ้า นี่ไม่กี่ท่าเนี่ย sorry sorry อะ เฮ้ย ตัวเคยเต้นได้ท่าดิกีตาร์
เฮ้ย มอนจินเมื่อกี้ โอ้ยกูจินเป็นร้อยคู่เลย
เอาละค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับ เอ็ม วี Dynamite ของ บี ที เอส นะคะ
พูดไม่ออกอ่ะ คือแบบ ชอบอ่ะ คือแบบ เนื้อออกป้าแบบ เอ้ยมันพูดไม่ออกอ่ะ
แกคือ คือพวกเขาแบบหล่อแบบหล่อมากหล่อแบบหล่อไม่ไหวแล้วว่ามึงแล้วคือลูกฉันนะก็คือจีมินน่ะเนี่ยดูดิ ลูกฉันนะจีมินก็คือน่ารักแบบน่ารักไม่ไหวแล้วแบบ แบบมันตาน้องมากมันแบบ ปริ่มอีแม่พร้อมเปย์บอกเลยอีแม่พร้อมเปย์
มาแน่ Dynamite ระเบิดกระเป๋าตังค์กูแน่ มาแน่ บอกเลยมาแน่
ตูม
ก็คือแบบแต่ละคนอะคือแบบ โอ๊ยคือแบบมันพูดไม่ออกจริงๆนะเนี่ยมันแบบ คือเขาหลอกกันไม่ไหวอะมึง
มันตื่นเต้นมันแบบ
อืม
เหมือนเรารอการ comeback ครั้งนี้มานานแล้วมันแบบ มันเราคิดถึงน้องอ่ะแล้วเราแบบไอ้เหี้ยก็คือไม่เจถ้าไปดูในคลิปอะถ้าไฟถ้าไม่ได้บอกเลยค่ะคือตั้งใจดูบ้างตั้งใจแบบกรี๊ดสุด
ขนาดตั้งใจดูนะฟังเพลงไม่รู้เรื่อง
แล้วก็ในเพลงอะ มีคู่ ship เยอะมา
มากแบบมากมาก
กแบบก็ไก่ละตัวเบิร์แบบเยอะมากทั้งแบบ ยุนมินกุ๊กมินกุ๊กวีแทกิ
อืม ไฮกิเออ
นัมจิน
เฮ้ยโซฟเห็นป่าวว่าเมื่อกี้ยังไม่เห็นโซฟอ่ะหรือว่ามีเหรออาจจะไม่ได้สังเกตหรือเปล่าอืม
ไม่รู้ คือแบบ เหมือนบิ๊กฮิตรู้บางทันรู้อะว่าแบบแฟนคลับคือขี้
คนอืม
ship ก็จัดมาเลยจ้า เอ็ม วี เนี้ย ship ระเบิดระเบิดในแบบทุกทุกไอ้นี่เลยทุก
โอ้โหตอนที่จีมินกระโดดขี่คอจองโกคือแบบ
ตูมระเบิดตูม
โยนไม้พายทิ้งอย่างนี้เลย
กุ๊กมินแบบเปลี่ยนเปลี่ยนจากไม้พายเป็น speed แล้วอะแบบไม่ต้องไม่ต้องเรือแล้วโยนเรือทิ้งไปเลยขึ้นเจ็ตไปเลยอะ คือแบบอืมมันดีมากมันดีทุกคู่เลยมึงกูแบบกูไม่ไหวแล้วแล้วแบบ ทุกคนแต่งตัวแบบสไตล์แบบ
เก่าๆอะไรอย่างเงี้ยหน่อยอืม
อังกฤษอะ แบบแบบพวกแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ
แบบสมัยเทรนแบบ ยุโรปเก่าๆอะไรอย่างงี้ป่ะ
เออ
เออ
แบบทานทาน
ที่แบบไปเห็นใน
ทานทานเนี้ย
ใน ในทวิตใช่ไหมก็จะมีแบบ
เก้าศูนย์เออ
แปดศูนย์เก้าศูนย์อะไรอย่างเงี้ย
หกศูนย์ก็มี
หกศูนย์ก็มีใครสักคน อืม
แล้วคือใน เอ็ม วี นี้ทุกคนแต่งตัวแบบกุชชี่หมดเลยค่ะ
รู้แล้วว่ารวย
แต่
รวยแต่ก็ยังไปแย่งขนมน้องกินคืออะไรจะโก๊ก ไปแย่งขนมน้องกิน
จ้ะ ไอแลนด์อะจะคุกแบกเป็นอย่างเงี้ยแหละเหมือนแบบเหมือนที่บ้านไม่ได้ซื้ออะไรให้กินอ่ะ
<laughs> ไม่
คือแบบ
บิ๊กฮิตเลี้ยงไม่ดีหรอหรือว่ายังไงทำไมต้องแบบไปขโมยขนมน้อง
เอ็มวีนี้ก็คือกินกินทั้งเอ็ม
อืมไอวีก็กินอีก
วี เปิดมาด้วยนมกล้วยตบด้วยขนมเค้ก
อืม อืม
อืมเข้าใจกว่าเนี้ย แล้วคือฉากใน เอ็ม วี อะแม่งดูแบบแฟนตาซีแบบแบบสดใสมากอะแบบแบบจองกุกจะเป็นแบบแนวแบบเด็กอังกฤษอยู่ห้องใต้หลังคา
เออ เออ
ที่มันอยู่ในห้องเทปเพลงอยู่ในร้านเหมือนร้าน
ร้านร้านขายอ่ะเออ
แผ่นซีดีเก่าๆอะแล้วแบบวีอยู่ตรงรถไอติม
อืม
พี่ก้าอยู่ที่สนามบาส เออเนี่ยจำได้แค่เนี้ยแล้วแบบ
<laughs>
<laughs> ก็คือแบบกรี๊ดอย่างเดียวไงแบบไม่ได้แบบเสพเนื้อเรื่องมาเท่าไหร่ไงคือกรี๊ดอย่างเดียวบาง
จำได้แค่นี้ก็ดีแล้ว
เออแบบบางบางคลิปเนี้ยที่เราพูดไม่รู้เรื่องแบบเราพูดเหมือนไม่ได้ดู
ใช่
<laughs> ไม่ได้ดู เอ็ม วี อ่ะ
<laughs> มันดูไว้แต่ก็แบบ
คือสมองเรา blank ไปแล้วไงเราแบบเราดูจน blank ไปแล้วอ่ะมึงแบบ นั่นแหละเนาะ
ไม่ไหวจริงแล้วแบบพี่โฮปอะคือแบบโอ
เหนือเม้นด้วยไงตายมาเลยแต่ตอนเนี้ยให้มันเหนือเมนแบบเหนือเหนือเหนือไปเลยไอ้สูงสุดอ่ะ
จีบินก็คือจับมืออย่างนี้แนนอย่าเพิ่งไป
<laughs> แบบจีบีบ่อย <laughs> พี่โฮประชดกูแล้ว <laughs> บอกเลยคือไม่ไหวคือน่ารักไม่ไหวแล้ว ก็วันนี้ก็มีแค่นี้แหละเนาะสำหรับแบบเออแล้วก็
อืมเอ้ยยังไม่ได้บอกเลยว่าตอนนี้ได้กี่วิวแล้ว คือในทวิตอะเขาบอกว่าอยากจะหนึ่งหนึ่งวันอะในหนึ่งวันในยี่สิบสี่ชั่วโมงอะอยากได้หนึ่งร้อยล้านวิวใช่ไหมแล้วก็คือเฉลี่ยแล้วจะได้ชั่วโมงสี่จุด
สี่จุดเจ็ด
สี่จุดเจ็ดล้านต่อชั่วโมงก็คือตอนนี้ยี่สิบเอ็ดนาที
เก้าล้านกว่า
อืม
คนกดไลค์หนึ่งจุดสองล้าน
อืม ก็ช่วยๆกันปั่นนะอย่าไปปั่นแบบปั่นได้ถูกวิธีเลยแล้วโดนเป็นบอทอีกยิ่งโดนล้มง่ายๆอยู่เออ
อย่าลืมนะ ไอ เอ็น โอ อ่ะน้องออนเราอ่ะอย่าลืม
โดนล้มไปเยอะมาก
ลบไปหกสิบล้านอันนี้อาร์มี่จำขึ้นใจนะอาร์มี่ทุกคนจำขึ้นใจนะคือแค้นมากแบบลบไปได้ไงหกสิบล้านอ่ะมึง
ใช่ มากกว่านั้นปะ
ไม่รู้อ่ะแต่ไหลแบบ
ก็คือตอนยี่สิบเอ็ดชั่วโมงอ่ะได้หนึ่งร้อยยี่สิบสามล้านแล้วแต่พอสรุปหนึ่งวันอ่ะได้แค่สี่สิบล้านก็คือโดนลบไปเยอะมาก
ลบวิวไหล ไหลเหมือนกูแบบเอาน้ำพริกไปละลายในแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ย
เออกูเสียเวลาทำไมแล้วตอนนั้นติดสอบด้วยกูนั่งปั่นวิวตอนกูสอบกูจำได้
ไหลแบบเออ กูไม่อ่านหนังสือเพื่อบางทันแล้วก่อน <laughs> แล้วคือ แบบไอ้เหี้ยกูกลัวไงก็คือวิธีที่หนึ่งก็คือห้ามข้ามโฆษณาห้ามปิดเสียงห้ามจอเล็ก
ใช่ อืมแล้วเดี๋ยวนี้ห้าม
แล้วก็ห้ามลบประวัติ
เออใช่แล้วห้ามสร้าง
เดี๋ยวนี้ เขาเห็นเออห้ามสร้าง
playlist ด้วยใช่
playlist ด้วย
ก็คือแบบ run ไปเรื่อยๆเพลงแนะนำแนะนำแล้วก็ค่อยวนกลับมาพิมพ์ Dynamite ใหม่
ห้ามกออะไรอย่างเงี้ยแบบห้ามเลยนะก็คือถ้าเกิดเราจะปั่น
อืม
Dynamite ใช่ป่ะเราก็ไปเปิดเพลงพวกแบบ
เพลงเก่าๆของบางทันก็ได้อื
We Are Bulletproof
ม
Stay Gold Fake Love อะไรเงี้ยไม่ดรอปอะไรเงี้ยแบบเปิดไปฟังเก่าๆก็ได้ ดี เอ็น เอ อะไรเงี้ยปั่นให้มันถึงพันล้านอะไรเงี้ยถึงแล้วบ้างตอนเนี้ย
อืม ถึงแล้ว
แบบเนี่ย Fake Love อะเจ็ดร้อยกว่าล้านเนี่ยก็ไปปั่นให้มันแบบให้มันถึง
อืม
อืมก็แบบไปปั่นเพลงอื่นด้วยอย่ามาปั่นแต่ไดนาไมต์เดี๋ยววิวมันจะโดนลบไงหรือไม่ถ้าเกิดใครชอบวงอื่นอะไรเงี้ยก็
ใช่ อืมก็ไปฟังได้
ก็ไปเปิดก็ได้เปิดของ เอ็น ซี ที
นี่ไงเพลงใหม่ของทีเล็กอ่ะเวอร์ญี่ปุ่นอะดราม่าที่ปล่อยตอนตีสองปล่อยไปทำไมตีสอง
เออ เออปล่อยให้ใครดูปล่อยให้มึงดูกันเองหรือเปล่าบีที
ตีสี่เกาหลี
งง
<laughs> ปล่อยให้ใครดู
แต่แม่ก็แบบไปแบบไปปั่นของอีจีก็ได้นี่เพิ่งลงไปเมื่อวานเอ้ยเมื่อวันซืนเมื่อแบบเมื่อ
อืม
ในในในทีจีแหละจำไม่ได้แต่เพิ่งปล่อยไปนี่เพลง
ใช่
Not Shy แต่ไปก็อู้มีมีเยอะแยะ
อืม เยอะช่วงเนี้ย comeback เยอะ
แบบ เออ ไปปั่นแบบนี้ก็ได้ของซูเปอร์เอ็มก็ได้วันฮันเอ้ยฮันเดดเออเนี่ยไปปั่นแบบแต่คือแบบ
hundred
บอกเลยขอนะแบบมาปั่นในไหมช่วยกันมาปั่นในไหมนะอยาก
ใช่
อยากแบบอืม
อยากให้น้องถึงร้อยล้านจริงๆนะเว้ย ขอแหละแล้ว YouTube มึงเป็นอะไรอย่าลบให้มันบ่อยเกินโมโหแล้ว
เนี่ย YouTube อะแม่งแม่งหลายรอบแล้วหลายรอบแล้วตั้งแต่นู้นอะตั้งแต่รอบแบบ Fake Love ดีเอแล้ว
อืม
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงนะกูต่อยเลยเดี๋ยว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 เหี้ยเหี้ยเหี้ยอย่ากูอย่ากู
สรุป สรุปคลิปเนี้ยโดนนี่ก็ โดนแบน
โดน YouTube แบน ขอโทษแล้วกัน YouTube อย่ามาแบนคลิปดูนะ ก็แล้วแหละช่วยๆกันนะอีอีอาร์มี่ทั้งหลายอาร์มี่อินเตอร์อาร์มี่
มาเร็ว
เอเชีย
ใช่
อาร์มี่โหเกาอาร์มี่ไทยมาให้หมดมาให้หมดทุกสถานทิศเอา
ทั่วราชอาณาจักร ไม้หมด
อย่าลืมนะโบราเฮปะสีม่วง
อืม
สีสุดท้ายของใส่ลุง
เห็นไหมอะ เชี่ยมีบอมกูสว่างมาก
สว่างจริงเนี่ยขอโทษแล้วกันที่กูมันเป็นแค่เวอร์สามมันไม่ใช่ special อะแต่แบบ <laughs> จะบอกเลยว่าแบบ
สว่างจริง
ช่วย ช่วยกันปั่นน้องด้วยนะ
อ่ะนี่ไง อยากให้เห็นเอออยากให้รู้ว่าเมนใคร
นี่ นี่ ดูดิทางนี้มีบอมมีแค่เนี้ย
อืม
แล้วตอนไปคอนคือซื้อเนี้ยก่อนก่อนขึ้นคอนนี้เลยก็คือไม่รู้เลยว่าเป็นใครตอนแรก <laughs> นั่นแหละนะช่วยๆกันอย่าลืมนะเพลง
อืม
Dynamite สะกด D Y N A M I T E Dynamite ของ บี ที เอส อย่าลืมนะเข้าให้ถูกนะไปฟังของช่องไอ้นี่นะ
อืม อะไรนะ Big Hit
ช่องหลัก นางอะ
Big Hit อะไร โอเค
เลเบลอะไรไม่รู้
เออ
<laughs> อะไรนั่นแหละ
Big Hit รู้กันอยู่แล้วแหละว่าช่องไหนอะใช่ไหมล่ะ
เออ สี่ที่มีคนติดตาม สี่สิบจุดเจ็ด ล้านอะอย่าไปปั่นในช่องอื่นนะอย่าไปดูผิดไปปั่นในช่องแบบที่แม่งดูดคลิปไปลงนะไอ้เหี้ย
อืม เออ
ปั่นให้มันถูกโอเคปะ โอเคนะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะถ้าใครแบบอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะถ้าเกิดใครมีข้อติชมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์
อืม อืม กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ
บ๊ายบา
อันยอง
ย